ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับเมลคุงนะครับ ตอนนี้ skin มันไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ อืม ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว mod นะครับ mod battle mod battle นะครับ ก็ เดี๋ยวก็เห็นไอ้นี่นะครับ ไอซีรีส์ซีรีส์หนึ่งของผมเป็นซีรีส์ King คือเอาพวกสัตว์ทุกตัวมาสู้กันที่มันสู้ได้ที่เป็นผีปีศาจมาสู้กันปุ๊บใครจะเป็นผู้ชนะ ในรอบสุดท้ายท้าย มาครับ รีวิวเลย รีวิว รีวิวนี่ มารีวิวเลย ก็วิธีทำก็ ก็ถ้าจะให้สู้กันนะครับ เออเออจะ เออ เออช่างมัน เช่นจะให้มันตีกันใช่ไหมครับ ก็กดกดค้าง แล้วกดอย่างนี้ โอ้ โอเคนะครับ ก็ตีกันสิ โอเคมันก็จะตีกัน ตีตุ่ม ตุ่ม เอแล้วก็ตายตามกัน มาเรามาดู creeper กัน อ่า creeper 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 มา creeper ก็รีวิวนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนึง มา เอ้ยอย่า บึ้มบึ้มเป็นรูเลย มาตัวต่อไปก็ pig zombie ดูน่าจะออกนะว่าใครจะเจอใคร ไม่สู้กันวะ คือมันสู้กันไม่ได้อะ เดี๋ยว หาตัวอะไรที่มันสู้กันได้อะเออเลยจะเฮ้ยเฮ้ย Enderman เอ้ย ช่างมัน อีนี่หลบได้หลบได้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนนะไม่ใช่น้อยนะเออเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเอ้ยเอ้ยแก๊สอย่าเล่นของสูง โอเคก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ มาสลาม เอ้า ไม่ตีกันวะ เออช่างมัน มาเนื่องจากเราเกลียดสลามนะ มา creeper ฟี่ อืม นี่คือการรีวิว mod นะครับ คนถามนี่แน่ใจนะว่ารีวิว mod ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ มาทดลอง ก็ลองได้หมดทุกตัว แต่ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ไง มา ฟิว โอเคนะครับก็ mod นี้เหมาะกับการแบบคิงอะไรของผมมากเลย mod เนี้ย โอเคก็มาดูผลลัพธ์กัน ที่ได้มาให้มันสู้ตรงเนี้ย ซอมบี้ ออกไปก็ตาย มาดูกันว่าใครจะชนะยกที่หนึ่งแล้วโอ้โห โอ้ตายพร้อมกันเนื่องจากความโง่ เดี๋ยวปิดให้มันก่อน อ่ะดูกันว่าใครจะชนะ เคเคชนะได้ไงวะ โง่ออกไปโง่โง่โง่ โยอะไรเฮ้ยเฮ้ย มาเอาตัวอะไรมาเจอกันดี แก๊สแม่งเลยไหม ปะกะโห ดาบดาบ มันจะสู้กันเปล่าวะ ปากกระโหอีกตัวนึงอยู่ไหน สู้กันดิ โอเคงั้นไอตัวนี้แล้วกัน เอ้า คุณตีนั่นเราเนี่ย เอ้า ก็อาจจะน่าเบื่อแป๊บหนึ่งนะครับ เออช่างมันแล้วกัน อืม โอเคฆ่ามันละ เรื่องมันมา ก็หกนาทีนะมอดหน้า เออ โหดดียังเลย yes K มา มาทำการพิธีปิดรายการ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อู้ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูด้วยล่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ